เห็นบอกว่ามีหลาย ๆ ครั้งที่ความรีบร้อนของน้อง คือน้องเป็นคนที่ต้องใช่ใช่โชะโชะ
เร็วเป็นคนทำอะไรเร็วค่ะ
ถึงขั้นต้องปาดเหงื่อจากการเสียตังค์ ไม่ใช่แค่เรือยอชต์
ให้ออกเล่าหรือให้ด้าเล่าออกเล่าเหรอ
อ่ะ เราเป็นคนหน้าใหญ่ของลดราคาขับทเวนตี้วัน
คนลดราคามา
อ๋ออ่ะโอเคโอเคโอเค
ลดราคาอ่ะ
ลดที่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะโทรมาบอกบอกว่าเนี่ยลดนะคะคุณด้ามาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
<laughs> แป๊บนึง เซลล์ก็รู้นิสัยไง
เซลล์ก็รู้นิสัยบอกคุณด้ามาได้เลยเนี่ยวันนี้วันแรก
<laughs> รู้เขารู้เรา
รู้ข่าวรู้ราว
แล้วด้าจะมีรองเท้ายี่ห้อหนึ่งด้าชอบมากซื้อประจำซื้อทุกปีตอนลดราคา
อ่ะ
ก็ไปเลยแล้วเผอิญช่วงที่เลือกรองเท้าอยู่อะประกันโทรมาต่อประกันรถยนต์
อ๋อ
<laughs>
นึกออกไหมก็เปรียบเทียบว่าบริษัทนี้อะไรยังไงรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเซลล์
<laughs> เซลล์รู้อีกแล้ว
เออ
อ่ะคุณเอาเอาเอาสวยสวยอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุยคุยกับเซลล์ด้วยประกอบกับว่าคิดคิดสละตะเรื่องประกันด้วยอะไร
เออ
อ่าอ่า
แบบนี้คุยไปคุยมาไปตรงตรงเช็คอ่าเขาเรียกว่าตรงเขาแคชเชียร์
ตรงแคชเชียร์อ่า
อ่าแคชเชียร์
เออเสร็จแล้วเนี่ยก็คือไปถึงปุ๊บทั้งหมดเท่าไหร่วะออกตอนนั้นอะเป็นแสนแสน
หลายแสนน่ะ
โอ้โห
ซื้อรองเท้าเป็นแสนบาทพี่อ่านคิดดิ
เป็นแสน แสนกว่าบาท
เธอมีแค่สองเท้าเองค่ะดาด้า
ตลกมากก็คือ
โอ้ยแต่ซื้อเยอะนะพี่ซื้อ
ซื้อเยอะซื้อเยอะ
เหรอ
เยอะ
เพราะเขาลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราบอกว่าอุ้ยมันถูกมันถูกแต่พอดีลืมว่าที่เขาหยิบมาให้อะบางทีมันไม่ได้
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีแบบลด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
up to เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไงพี่
อ่า up to up
อ๋อเขามี
up to
มันไม่ได้ทุกคู่
ผสม
ไง
to
มันไม่ได้ทุกคู่ที่ลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ ไอ้คำว่า up to เนี่ย
up to ไง
ใช่
ทำร้ายเรามานักต่อนักแล้ว
ใช
ถูกต้อ่งแต่เขาก็จะมีแจ้งนะสติกเกอร์สีนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่วันนั้นเราสะเพร่าเองเราไม่ได้
ใช่ใช่
<laughs>
ดู
อ่ะแล้วไปถึงตรงนั้นอุ้ย
ทำยังไงดี
คืนไหมคืนไหม
หน้าใหญ่ไงดีเจดาด้าไงทุกคนรู้จักดีเจดาด้า
เออเออเออ
ไม่กล้าไม่กล้าคืนของ
ก็รูดเลย
รูดเลยค่ะ
รูดเลยรูดเลย
รูดเลย
ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์เป็นคนสาวชอบช้อปปิ้ง
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้เราไม่กล้าคืนของเพราะทุกคนทุกคนบอกอุ้ยดีเจดาด้าคู่นี้สวยเหมาะมากเลย
ใช่ จริง
อ่ะจ่ายตังค์ไปค่ะแสนกว่าบาทคือในใจในคิดแสน
ค่ะ อืม
เอ๊ะผ่อนกี่งวดดีวะ
<laughs> ค่ะ
ทั้งหมดก็เพราะเกิดขึ้นจากการที่เรารีบ
รีบเป็นคนทำอะไร
ใช่
รีบแบบโลก
ไว ใช่รีบรีบอย่างเงี้
โลก
อืม
อืม
ยค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วทางอ๋องเองจะไม่ได้เป็นคนโลภขนาดนั้น
ไม่ค่อยครับอ๋องบอกว่า
ออกจะคิด
อะไรบางอย่างที่มันคิดอะต้องเราต้องค่อยๆคิด
อืม อืม
เราเป็นคนไม่ค่อยชอบตัดสินใจเร็วๆ
คือ เราเห็นออกแบบอ้าวแต่อย่างเงี้ยแต่จริงๆตัวจริงเขาคือแบบ
ค่อยๆคิด
ใช่ใช่
เขาเป็นคนเงียบนะ
เงียบแล้วเขาเป็นคนมี
จริงๆ
แบบความคิดน่ะความคิดก็จะเรียง sequence หนึ่งสองสามสี่ทำอะไรต่อไป
เขาจะสติเยอะ
ในขณะที่ด้าไม่มีสติ
ใช่ ไม่มีไม่มีสติเป็นคนแบบเอาไว้ไปลุยข้างหน้าเดี๋ยวไปลุยเอาดาบหน้า
คือเป็นอ๋องเป็นคนกลัวแล้วเป็นคนเป็นคนตัดสินใจเองไม่ค่อยได้ก็จะ
อืม
อืม
ขอเวลาโทรหาพี่หน่อยโทรหาแม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ปรึกษาบางทีก็โทรหาด้าก่อนอ่ะแกอย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เออ อืม
นี่ยังกล้าโทรไปปรึกษาเขาอีกเหรอ
ปรึกษาอุ้ยแต่เวลาปรึกษาเรื่องงานเรื่องวางแผนเรื่องอะไรเงี้ยนางปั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 งเลยนะพี่
ไม่ แต่ชีวิตส่วนตัวไม่ไม่เลย
อืม
เอางี้ อย่าให้มาแต่แต่เรื่องตัวเองแค่นั้นแหละ
เออ
แม้กระทั่งเรื่องของการจะไปอุจจี้อุจจ้ารอก็คือรอไม่ได้ไม่ต้องอะไรพี่เมื่อเช้าอ่ะเพิ่งเกิดเหตุการณ์สดๆร้อนๆเลย
เอาอีกแล้ว
จัด จัดแฉแต่เช้ากันแฉข่าวเช้า
แชร์เช้า
อืมจะหมดชั่วโมงแล้วนะ
อีกห้านาทีสุดท้าย
อีกห้านาทีสุดท้ายแต่ด้าหันมาแล้วพูดว่าไปแล้วนะ
รู้เลยป่ะ
รู้เลย